สวัสดีค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้ช่องNidPapaiขอนำทุกคนไปที่จุดชมวิวหินช้างสีอุทยานแห่งชาติน้ำพองนะคะ ค่ะขอให้ข้อมูลเกี่ยวกับหินช้างสีกันสักนิดนึงนะคะ หินช้างสีมีลักษณะเป็นกลุ่มของก้อนหินขนาดใหญ่ค่ะ ครอบคลุมพื้นที่ประมาณ 0.5 ตารางกิโลเมตรนะคะ ก้อนหินขนาดใหญ่นี่นะคะ มีลักษณะเป็นหินทราย สีขาวแทรกสลับด้วยหิน ด้วยชั้นหินกรวดมนนะคะ เป็นสีน้ำตาลบางๆค่ะ จัดอยู่ในหมวดหินพระวิหารนะคะ คนเดียวค่ะ นี่เป็นด่านเก็บเงินนะคะ ต้องมีจุดคัดกรองด้วยนะคะ คิดยังไงคะ
บุคคลคนละ20ค่ารถยนต์30 บาทค่ะเป็น50 บาทนะคะ
เป็น 50 บาท โอเค ตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะ จ่ายตังก่อนนะคะ
ลงชื่อด้วยนะคะ
คนมาเยอะไหมคะ
วันนี้ยังไม่เยอะค่ะ
โทษ นี่ค่ะ นี่นะคะ ก็จ่ายเงินมา
ทอน 10 บาทค่ะ
ทอน10 บาท 10 บาทนี้เขาทำแบบนี้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ออกจากด่านเก็บเงินแล้ว เดี๋ยวเราก็จะขึ้นไป จุดชมวิวหินช้างสีนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังข้อมูลเกี่ยวกับหินช้างสีกันต่ออีกนิดนึงนะคะ ค่ะสำหรับกลุ่มก้อนหินที่มีความสวยแปลกตานี่นะคะ เขาบอกว่าเกิดจาก น้ำฝนหรืออุณหภูมิระหว่างกลางวันและกลางคืนนะคะทำให้เกิดการหดตัวขยายไม่เท่ากันจึงมีรูปร่างแปลกตาสวยงามอย่างที่เพื่อนๆได้เห็นนะคะ หรือจะได้เห็นต่อไปนี้ค่ะ ค่ะสำหรับเส้นทางที่เราจะขึ้นไปจุดชมวิวหินช้างสีนี่นะคะ ก็จะมีความ โค้ง สักเล็กน้อยนะคะ ก็เป็นเส้นทางที่ผู้คนนิยมมาวิ่งนะคะ แล้วก็ปั่นจักรยานกันขึ้นไปเพื่อลองพละกำลังค่ะเพื่อนๆ ถ้าใครสนใจนะคะ ก็สามารถทำได้ค่ะ ก่อนเป็นจุดชมวิว ส่วนแรกก่อนที่จะขึ้นจุดชมวิวหินช้างสีข้างบนค่ะ ก็เป็นลาน ชมจุดชมวิวนะคะ ไปดูว่า ผาพบรักเป็นยังไง ผาพบรักความสูง 521 เมตรจากระดับน้ำทะเลปานกลางค่ะ เราไปดูกันค่ะ เขาทำทางเดินให้ดีเลยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็จะมีกลุ่มหิน สวยงามค่ะ ก็จะแบบนี้นะคะ ใครมาตรงนี้ก็สวยค่ะสวยมากเลย เหมาะมากต้องอันนี้กันเนาะ พอดีขึ้นมาจุดชมวิวหินช้างสีนะคะ ก็มาเจอ นักปั่นสองคนนะคะ
สวัสดีครับ
ช่องไหนคะนี่
ช่องไทยนาดีครับ ฝากด้วยนะครับ ช่องไทยนาดี
อย่าลืมกด Subscribe ให้ไทยนาดีนะคะ แล้วก็NidPapai ค่ะ
ครับ
พาไปวันนี้มาพามาจุดชมวิวหินช้างสีนะคะ
วันนี้ปั่นสบายๆนะครับ
ปั่นตั้งแต่ไหนคะ
ไม่มีแดดปั่นจาก โคกงามมาครับ
กี่กิโลขึ้นมาถึงจุดชมวิวตรงนี้
มันก็10 โลครับ แต่ว่ามันขึ้นเนิน
ประมาณ ขึ้นเนินตลอดใช่ไหม
มีขึ้นเขามาช่วงประมาณ4 โล ก็หนักเอาการครับ ลองดูนะครับ ใครอยากมา แล้วก็ขึ้นมาก็คุ้มค่านะครับ หินช้างสีมีจุดชมวิวเยอะแยะ เดี๋ยวช่วงนี้พาไปจะพาไปชมจุดชมวิวนะครับ
ค่ะ ปกติไทยนาดีเนี่ยนะคะเขาจะดีดมากค่ะปกติแล้ว แต่ อันนี้ปั่นจักรยานขึ้นมานี่เราเห็นสภาพเลยนะคะ
วันนี้เหนื่อยครับ
คุณตุ๊ กภรรยาก็หมดสภาพไม่นะ ดูหน้าตายังสดชื่นอยู่ค่ะ พวกนี้กลุ่มนี้ขาแรงค่ะ ดูขานะคะเป็น
เหนื่อยครับ ตอนนี้หิวข้าวนะครับ
ปั้นๆ หิวข้าว เดี๋ยวสักหน่อยเขาก็จะกลับแล้วล่ะค่ะ
ครับ
โอเค มีคน ก็มาเจอกลุ่มปั่นจักรยานอีกหลายคน นี่นะคะทีมของไทยนาดี <laughs> มากัน3คัน 3คน
ข้างบนเพื่อน
ค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่จุดชมวิวจุดแรกนะคะ เขาเรียกว่า ผาหมื่นค่ะเพื่อนๆ จะเป็นจุดชมวิวแรกที่เรามาถึงเราจะต้องเห็นก่อนเลยนะคะ ก็จะมีก้อนหินสูงอยู่บนหน้าผานะคะ เราก็มานั่งถ่ายรูปชมวิวข้างล่างนั้นก็จะเป็น เขื่อนอุบลรัตน์นะคะ เพื่อนๆก็ สวยงามค่ะ บอกได้คำเดียวเลยตลอดทริปนี้ สวยงามจริงๆค่ะ
ไม่กล้า
มาไหมมานั่งไหม คือตกก็ไม่เป็นไรนะ ตกก็ไม่เป็นไรมันจะกลิ้งลงไปเลยค่ะ ค่ะ และตรงนี้ก็เป็นหอชมวิวนะคะ ความสูงก็จะอยู่ประมาณ 3-4 ชั้นนะคะ ก็จะเป็นจุดชมวิวของผาหมื่นนะคะ ก็จะมีความสวยงามมากเลยล่ะค่ะเพื่อนๆ อากาศก็ดีด้วยนะคะ ลมพัด เย็นเลยทีเดียวค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินไปด้านนู้นต่อนะคะเพื่อนๆครับจุดที่2ที่เป็นจุดที่2ของ หินช้างสีนะคะ ออกจากผาหมื่นนะคะ ต่อไปอีก300เมตรก็จะเป็นสะพานเชื่อมหิน และอีก350เมตรเป็นน้ำในโพรงหินค่ะ ก็น่าจะห่างกันออกไปแค่50เมตรนะคะ
ค่ะเพื่อนๆคะสำหรับเส้นทางเส้นนี้นะคะ เราก็ไม่เคย ใช้เส้นทางเส้นนี้นะคะ โดยปกติแล้วอะแต่ก่อนถ้าเรามาหินช้างสีนะคะ เราจะใช้อีกเส้นทางหนึ่งค่ะ แต่พอมาเห็นว่าเส้นทางนี้เขาทำใหม่ค่ะทำให้ ลักษณะการท่องเที่ยวจะเป็นลักษณะแบบวงกลมนะคะ เท่าที่ดูจากแผนที่ที่ทางอุทยานเขาทำไว้ให้ค่ะ ยังไงก็ตามเดี๋ยวเราก็มาลุ้นกันไปนะคะว่าเส้นทางที่เรากำลังจะไปนี่นะคะ
ไปทางไหนเอ่ย
มันผ่านอะไรบ้างแล้วก็
ไปทางไหนเอ่ย
มีอะไรให้ชมกันบ้างนะคะ แต่ที่แน่นอนก็คือ
เราไม่เคยมาเลาะอย่างนี้นะคะเดี๋ยวเราก็จะ
เราได้ออกกำลังกายค่ะ ร่างกายเราจะต้อง
หาเส้นทางไปพร้อมๆกันค่ะ
แข็งแรงและฟิต
ก่อนที่จะไปเราขึ้นนี่ก่อนดีกว่า
มากขึ้นแน่นอนค่ะเพื่อนๆ ขอ
เดี๋ยวขากลับลงมาเราจะไม่มีแรงนะคะ
เชิญชวนเพื่อนๆนะคะ
เอาสัมภาระไว้ก่อน
ค่ะ และในระหว่างทางนะคะ เราก็จะเห็นก้อนหินก้อนใหญ่ๆ ซึ่งเราสามารถปีนขึ้นไปเพื่อที่จะชมวิวได้นะคะเพื่อนๆ ค่ะ การมาท่องเที่ยวคนเดียวแบบนี้มันก็ดีอย่างหนึ่งนะคะ เพราะว่า หนึ่งเราไม่ต้องเป็นกังวลเรื่องเวลาค่ะ เราสามารถใช้เวลาได้เต็มที่นะคะ แล้วก็อุทยานแห่งชาติน้ำพอง หรือจุดชมวิวหินช้างสีแห่งนี้นะคะ ดูไปแล้วก็ไม่ได้ว่าจะอันตรายอะไรนะคะ ผู้หญิงคนเดียวก็สามารถมา ท่องเที่ยวเดินป่าได้เหมือนกันค่ะเพื่อนๆ
ทำไมที่นี่เขาถึงเรียกว่าจุด เขาถึงเรียกว่าหินช้างสีนะคะ ในสมัยก่อนนะคะ เขาบอกว่าแถวนี้มีช้างเยอะ ทีเนี้ยแถวเนี้ยมันก็จะมีก้อนหิน เยอะแยะมากมาย มันเป็นภูเขาหินนะคะ หินไม่ลื่นนะคะนี่ เห็นอย่างเงี้ยหินไม่ลื่น พอเสร็จแล้วช้างเขาก็เดินมาแถวเขาบริเวณนี้ใช่ไหมคะ แล้วเขาก็จะเอาสีข้างนะคะ เข้าไป
ที่โขดหิน เอาสีข้างเข้าไปถูที่หินค่ะเขาเรียกว่าเป็นอาการสี นะคะเขาก็เลยเรียกว่าหินช้างสีตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาค่ะเพื่อนๆ เกร็ดเล็กน้อยนะคะ ตามตำนานค่ะเพื่อนๆ ก็เอามาเล่าบอกสู่กันฟังค่ะเดินตามป่าตามเขาแบบนี้นะคะในช่วงหน้าฝนนะ มันก็จะมี ดอกไม้ให้เราชมนะคะ เนี่ยค่ะ รู้สึกว่าจะถ่ายทุกจุดทุกมุมเลยค่ะ ชอบมากเลย ดีใจจังเลยที่ตัดสินใจมา เมื่อเช้าก็สองจิตสองใจ อันนี้จะเป็นก้อนหินที่ ข้างในมันจะเป็นถ้ำค่ะ เป็นถ้ำเป็นโพรงหินนะคะ สมัยแต่ก่อนเราเคยพาน้องๆมาถ่ายรูปที่นี่ค่ะ เนี่ยค่ะแต่ก่อนเราจะเดินมาจากทางนู้นนะคะตอนขาลงเราจะเดินกลับทางนู้นกันค่ะทางที่มองเห็นนู่นนะคะ ค่ะ แต่ตอนนี้หินช้างสีเขาทำใหม่ เพื่อเป็นจุดท่องเที่ยวของขอนแก่นค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ตรงนี้ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นศาลาหกเหลี่ยม ตะวันลับฟ้า หินหัวกะโหลกนะคะ แล้วก็จะย้อนกลับออกไป โอเค มาคนเดียวก็ไม่ได้น่ากลัวนะคะ นักท่องเที่ยวก็จะ มีมาเรื่อยๆค่ะ หัวใจค่ะเพื่อนๆ การมาคนเดียวเนี่ยหัวใจเท่านั้นค่ะ ที่จะนำเราสู่เป้าหมายได้นะคะ เป็นจุดชมวิวที่สวยงามอีกจุดหนึ่งนะคะ อันนี้ก็จะอยู่ส่วนตอนท้ายๆนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ผาตะวันลับฟ้านะคะ หรือภาษาอีสานเรียกว่าผาตะเว่นลับฟ้า ก็คือตรงจุดนี้นะคะ ก็เป็นจุดชมพระอาทิตย์ตกนั่นเองค่ะ ก็จะมีลานมีบันได ไม่ใช่บันได เขาเรียกว่าที่นั่งให้ เพื่อนๆได้มานั่งชมวิวนะคะ ก็จะมองเห็นทั้งเขื่อนอุบลรัตน์แล้วก็ วิวพระอาทิตย์ตกนะคะเพื่อนๆ ค่ะสำหรับคลิปท่องเที่ยวหินช้างสีจากช่องNidPapaiนะคะ จะมีอยู่ทั้งหมด 2 ตอนค่ะ ก็ ขอฝากเพื่อนๆกด Subscribe กดติดตามนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดในคลิปต่อๆไปค่ะเพื่อนๆค่ะ ก็ขอให้เพื่อนๆท่องเที่ยวอย่างมีความสุขนะคะ แล้วก็ปลอดภัยจากโควิดค่ะ แล้วก็พบกันใหม่ใน EP 2 นะคะ ขอขอบคุณทุกคนค่ะ ขอกล่าวคำว่า ขอบคุณและสวัสดีนะคะ